นี่ดาราเฮา ดาราหน้าเก่าหน้าเดิมเฮากินข้าวอิ่มแล้วก็ไปนั่งกอดเขาอยู่ริมหนองเขาน่ะ โอ้ฟังเสียงมันแต่ จวดเลยยากินข้าวแซ่บ มียากินข้าวแซ่บพร้อม
จวดจวด
ครับผม
น้อยผู้เฒ่าวันกันอยู่ก็ได้
สองสาม โอ้วัยรุ่น วัยรุ่นสามวัยรุ่นเขา
มามามา
<laughs> เป็นไดครับแซ่บบ่ปลาแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เยี่ยมเยี่ยม
พ่อใหญ่นั่งจนบอกว่าเศร้าขับรถแล้วว่าซั่นเด้ที่ไปเฮ็ดแนวกินขาย
ครับ
บ่ตายง่ายหรอก ใส่ที่อยู่ได้อีก200-300 ปี
อยู่ข้างถนนครับพี่น้องลูกทุ่งคือเก่าครับผม ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ไม่ใช่
รถแล่นครับผมยามรถแล่นไก่ก็เสียงดังในจักหน่อยคือ นั่นแหละครับ
ไปบ้างเธอไปหรอ
ถ้ามันลูกทุ่ง กินข้าวชมวิวชมบรรยากาศไปน้ำครับผม รถก็เลียนสวนมากอะ
โอ้
ช่วงรถมากก็เสียงดังแน่นะครับเด้อ
ไอ้ยา ไม่ได้น้อยคนจะว่าแต่เนี่ย กันว่าแต่เรื่องโต๊ะ มันไม่ต้องไปการเกียรติเนี่ยเพราะว่า
มาครับมาพี่น้องกินข้าวน้ำปูเทาครับผม
การเกียรติให้
ผมไปยังคือบอกเขาไปกินน้ำโมตี ผมกินแล้วว่างั้น อิ่มก่อนเพิ่นแล้วผมก็เฮ็ดสู่เพิ่นกินครับผม สู่ผู้เฒ่ากิน ก็เลยมีโอกาสได้มานั่ง ถ่ายคลิปเว้าครับ
ก็
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมคลิปให้ครับผมมาเป็นกำลังใจให้ ช่องของลุงพัฒน์ถ่ายตะพึดช่องคนลูกทุ่งครับผมลูกทุ่งอันนี้บ่แม่นลูกทุ่งหมอลำเด้อครับลูกทุ่งก็ลูกทุ่งทุ่งจริงๆทุ่งแบบทุ่งเลี้ยวๆเลยครับผม
เออแล้วทันใดโตมันเนาะ ต้องมาทำเอง แล้ว
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ยกโป้ให้แน่พี่น้อง
มีข้าวอันนี้ข้าวเช้า แป๊บเดียว
ยกโป้คือพ่อใหญ่ยกนั่นแหละครับ
เห็นครับ ใส่น้ำพอดีต้มเลย สุกพอดีเลย ได้ ข้าวเจ้าก็มี เตรียมไว้เรียบร้อย กันฉุกเฉิน <laughs> กันเหนียว
ครับผม เวลาก็ผ่านมา4-5 นาทีเข้าไปแล้ว ตอนเฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับมันชุลมุน จักสิเฮ็ดหยังแหน่ย่างตามอันนั้นตามอันนี้ไปก็เลยบ่ได้ถ่าย มาถ่ายยามกินข้าวจัก4-5 นาทีพอได้ เห็นหน้าพี่น้องครับผมพอได้พูดได้คุยกัน ของลุงพัฒน์ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แหละครับผม
ใช่สิน้ำเดี๋ยวเพื่อที่ซ่าเบิด
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
สามมือก็บ่เบิดแต่ทอด
ครับผมสวัสดีครับยกไปกับบรรยากาศผู้เฒ่ากินข้าวครับผม ผู้เฒ่าคนบ้านๆเฮาคนลูกทุ่งครับผม บ่แม่นลูกทุ่งหมอลำเด้ลูกทุ่งคักๆทุ่งนานี่แหละครับผม
เทคนิคมาก
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ